หวยอลวนกลับมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางค่ะ ภายหลังทราบนะคะว่าเกิดกรณีหวยอลเวงเกิดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ โดยครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นกับคุณตาวัย เจ็ดสิบสี่ ปีค่ะ ซึ่งถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งใบค่ะ รางวัล หนึ่งแสน บาท คุณตาอ้ายนะคะ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีค่ะ ชาวอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าตนเองนั้นเป็นผู้ป่วยที่มีแผลกดทับค่ะ ก่อนวันหวยออกนะคะ ได้มีแม่ค้าเนี่ยมาขายหวยค่ะ ตนจึงขอซื้อไว้หนึ่งใบ จนกระทั่งวันที่หนึ่งที่ผ่านมาค่ะ หวยออกค่ะ พบว่าเลขที่ตนซื้อ สี่สามสี่ห้าศูนย์สี่ ค่ะ รางวัลเฉียดรางวัลที่หนึ่งไปแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง คุณตาก็โทรบอกให้ลูกรีบมานะคะ เพื่อว่าจะไปดำเนินการขึ้นรางวัล แต่ต่อมาค่ะมีหญิงรายหนึ่ง ซึ่งเป็นคนคอยทำแผลกดทับให้ประจำนะคะ มาทำแผลให้ค่ะ คุณตาก็เล่านะคะว่าแค่แต้มเดียวเนี่ยก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว แล้วผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็เลยขอดูลอตเตอรี่ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ทำแผลให้เสร็จนะคะ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ขอกลับบ้านไปค่ะ จากนั้นนะคะ คุณตาเนี่ยก็พยายามหาลอตเตอรี่ แต่ก็ไม่พบค่ะ จึงโทรไปหาผู้หญิงคนนี้นะคะ แต่เขาก็บอกว่าเขาขยำหวยทิ้งไปแล้วค่ะ คาดว่าอยู่ในถังขยะนะคะ วันพรุ่งนี้จะหามาให้ค่ะ ตนเองก็ถามนะคะว่าเอ้าแล้วไปขยำของลุงทำไม ยิ่งลูกสาวเนี่ยมาบอกนะคะว่าสลากของตนถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งก็รู้สึกเสียใจ เพราะไม่เคยถูกรางวัลมาก่อนค่ะแต่ว่าพอถูกเนี่ยสลากนะคะก็หายไปอีกกลายเป็นหวยอลเวงค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เสียใจมาก อยากให้คนที่เอาหวยไปนะคะ ให้เอามาคืนค่ะ ลูกสาวของคุณตาอ้ายเนี่ยก็เปิดเผยค่ะว่าคุณพ่อเนี่ยก็โทรมาบอกนะคะว่าหวยเนี่ยมันคลาดกับรางวัลที่หนึ่งไปแค่แต้มเดียว ก็พากันมาที่บ้านนะคะ แต่พอถามถึงหวยพ่อก็บอกนะคะว่ามีคนเอาไปแล้วค่ะ จึงบอกคุณพ่อนะคะว่าพ่อถูกรางวัลข้างเคียงนะ จากนั้นก็พากันขับรถไปหาหญิงรายดังกล่าวค่ะ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกนะคะว่าไม่ได้หยิบหวยมาค่ะ เขาเนี่ยแค่ขยำแล้วก็ทิ้งใส่ถุงขยะเท่านั้น จึงพากันมาค้นหาทุกถุงแต่ก็ไม่เจอค่ะ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยหามาให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ช่วงแรกนะคะเขาก็บ่ายเบี่ยงค่ะ ตนเองเนี่ยก็บอกนะคะว่าให้เวลาไม่เกินเที่ยงค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะจะแจ้งความค่ะ สุดท้ายนะคะเขาก็มาแล้วบอกว่าเจอหวยในถุงขยะ แต่ว่าหวยเนี่ยมีสภาพที่ถูกฉีกขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะด้านลูกสาวก็เลยพูดสวนไปนะคะว่า คงไม่มีใครบ้าพอที่จะฉีกหวยที่ถูกรางวัลแบบนี้หรอกค่ะ แต่อีกฝ่ายก็ยังเฉยใช้ปฏิเสธท่าเดียว ครอบครัวตนจึงไปแจ้งความตำรวจที่สภ.เสริมงามค่ะ แต่ว่าเมื่อตำรวจนะคะนำพวกเศษชิ้นส่วนกระดาษของหวยเนี่ยมาต่อกันค่ะ ปรากฏนะคะว่ามันไม่ใช่ใบที่ถูกรางวัลค่ะ และมันก็คนละชุดกันด้วย ตอนนี้ยอมรับนะคะว่างงมาก จะถูกหวยทั้งทีนะคะ หวยก็ดันมาหายไปอีกค่ะ ขณะที่ด้านแม่ค้านะคะ ได้นำภาพถ่ายนะคะของหวยซึ่งอยู่ในแผงที่ขายค่ะ มาให้กับทุกคนดูนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าขายให้คุณตาจริงๆนะ เพราะตอนที่คุณตาจับหวยค่ะ แกก็หันหลังแล้วก็เอื้อมมือมาจับแทน และตนเองเนี่ยก็หยิบส่งให้กับมือเช่นเดียวกันค่ะ